สวัสดีครับเพื่อนๆ การ์ตูนนิทานหรรษาตอนหมีกับนักเดินทาง
ณป่าอันสมบูรณ์แห่งหนึ่ง ชายหนุ่มสองคนเข้าไปในป่าเพื่อไปหาสมุนไพรมาขายให้กับร้านสมุนไพรในเมือง
เฮ้ยเนี่ยนะ
อืม อืม
พวกเราต้องหาสมุนไพรให้ได้เยอะๆเลยนะ
ใช่แล้วล่ะ ตอนเนี้ยพวกร้านสปากำลังต้องการสมุนไพรกันเยอะเลยอะเนาะ
อืม ถ้าขายสมุนไพรไทยส่งสปางวดนี้ได้เยอะนะนายกับฉันจะได้มีเงินซื้อเสื้อผ้าใหม่ไงเล่า
อืม
ดูดิที่มีอยู่ก็เก่าจะแย่อยู่แล้วอ่ะ
อุ้ยใช่เลย ฉันก็จะได้กินก๋วยเตี๋ยวหมูรสแซ่บร้านตาหงด้วยเส้นเล็กน้ำข้นอุ้ยอร่อยอร่อยอย่าบอกใครเลยเฮ้ย เฮ้ยพูดแล้วอยากกินนายล่ะเคยกินหรือเปล่าฮะ หืม
อุ้ยเคยกินสิ
อืมเคยกินขึ้นมาใช่เอ้ย อืม อืม
อืม ฉันน่ะยังจำได้เลยนายกับฉันกินไปตั้งเยอะตั้ง12ชามแน่จะไม่ได้หรือไงล่ะ
อืม
<laughs> นายกับฉันน่ะจุกจนลุกไม่ขึ้นเลยล่ะ
อืม อืม
<laughs> นึกแล้วขำมากเลย
ก็ดูเพื่อนดูดิดู
นอกจากที่อนุสาวรีย์แล้วนะยังมีที่อร่อยๆอีกนะที่อยุธยานะอร่อยอร่อยนะเอ้าทำไมเงียบไปล่ะฮะ
ข้างหน้าก็มีดูดินั่นน่ะ
หืม
ดูเข้าไปดินั่นน่ะเออ
อะไรเย้ย เฮ้ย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 รอฉันด้วยเด
ไม่รอ้แล้ว
อืม อะไรเนี่ยรูปๆนุ่มๆเงี้ยหมีจริงๆด้วยอ่ะ <laughs> ทำไงดีล่ะเนี่ย เราจะต้องโดนฆ่าแน่ๆเลยอ่ะ <laughs> ทำไงดีล่ะเนี่ยกลัว จะต้องเป็นอาหารหมีแน่ๆเลยเราโถ เพื่อนนะเพื่อนไม่ยอมบอกเราเลยแล้วทีนี้ทำไงดีล่ะเนี่ย <laughs> กลัว
โอ
หันมาแล้วหันมาแล้ว
้
ทำตาเยิ้ม
เออ อืม
พี่หมีจ้า ทำไงดี
เฮ้ย
อุ้ยดู
เฮ้ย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 เอา
กลัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อุ้ยอุ้ย
เฮ้ย
จะรอดไหมเรา เป็นลม
อืม เออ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  วาย อุ้ยอืมโอ้ ตายหรือยังเนี่ย เอ๊ะหมีมันพูดกับเพื่อนเรานี่นา จริงด้วย
พ่อแกแม่แก้วช่วยลูกด้วยช่วยไล่หมีควายนี้ออกไปทีเถอะนะสาธุสาธุใจเย็นๆไว้นะใจเย็นๆไว้กลั้นหายใจไว้ต้องกลั้นหายใจโบราณเขาว่าเวลาเจอหมีในป่าต้องแกล้งตายเพราะว่าหมีมันจะไม่กินของที่ตายแล้วอดทนไว้
เอ้ยทำอะไรกันนะคุยอะไรกันน้อสงสัยจังเลย ไปดีกว่าโอ้ เฮ้ยเอ้าหมีมันหนีไปแล้วอะ
เมื่อหมีเดินจากไปทั้งคู่จึงคลายความกลัว ชายหนุ่มที่อยู่บนต้นไม้จึงรีบลงมาหาเพื่อนด้วยความสงสัย
สกปรกหมด
นายอะโชคดีจริงๆนะเพื่อนที่ไม่ถูกหมีทำร้ายเอาอะ แล้วเนี่ยมันพูดอะไรกับนายบ้างอะเห็นซุบซิบกันอยู่อะฮะ
ไอ้ที่เจ้าหมีมันดมเราอะหมอนี่มันคงคิดว่าคุยกับเราแน่ๆเลยอะได้การละ ต้องสั่งสอนกันสักหน่อยแล้ว เพื่อนที่ทิ้งกันเนี่ย
อืม
อ๋อมันก็ถามว่าไอ้คนที่อยู่บนต้นไม้น่ะ
อืม
มาด้วยกันหรือเปล่าเป็นเพื่อนกันหรือเปล่าทำไมถึงได้ทิ้งกันล่ะ
อืม
อ๋อแล้วมันยังบอกอีกนะว่าอย่าไปคบเลยกับเพื่อนที่ทิ้งกันยามทุกข์ยากนะ
อืม อืม
เฮ้ย
เอ้าโอ้อืม อืม เฮ้ยว่าใครกันนะเนี่ย คุ้นๆจังเลยแฮะ เอ้าเดี๋ยวสิรอด้วย เฮ้ยรอก่อนสิ
ไม่รอแล้ว
โอ้ย
เป็นยังไงบ้างครับน้องๆ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า อย่าได้คบเพื่อนที่ทิ้งกันยามยากจำเอาไว้นะครับ อีกสักครู่หนึ่งกลับมาพบกันใหม่ครับ